เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ 23 มีนาคมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการบุกจับบ่อนบางใหญ่ ที่มีกระแสข่าว ว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องว่าเรื่องบ่อน เป็นเรื่องใหญ่วันนี้ตนเดินทางไปที่สน.ลุมพินี ก็ได้กำชับแล้ว เพราะเรื่องนี้เรารับไม่ได้และผิด กฎหมายแต่ตนไม่ได้ก้าวก่ายไม่ว่าจะเป็น ของ นักการเมือง คนใดเพราะยึดตามหลักกฎหมาย มากกว่าจะเป็นของใครเมื่อทำผิดก็ต้องถูกจับ ส่วนที่มีการกล่าวหาชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมีความ สนิทสนมกับเจ้าของบ่อนที่ถูกจับเศรษฐากล่าว ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับชาดาด้วย และตรง นี้ไม่ต้องกำชับอะไรเชื่อว่าทุกคน รู้หน้าที่ของตัวเองฝ่ายความมั่นคงและที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็รู้ว่า หาก สาวถึงใครก็ต้องมีความผิด คนเรารู้จักกับคนเยอะเหมือนกันพอเราไปรู้จัก กันแล้วพอคนหนึ่งทำผิด และจะบอกว่ามีส่วน เกี่ยวข้องมองว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่แต่อันนี้ผม ก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายและจะไม่สอบถามชาดา ด้วยเพราะ เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องสืบสวน เอาเองเศรษฐากล่าว ขณะเดียวกันเศรษฐากล่าวด้วยว่าเรื่องของ อาชญากรรมไม่หมดไปแต่เราพยายามทำให้ มันน้อยลงยึดหลักกฎหมายเป็นหลัก คนมีหน้าที่ต้องทำ เมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ ต้องไปจัดการกันไป เศรษฐาเปิดเผยว่าถึงการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสน.ลุมพินีว่าพอดีตนไปตัดผมที่ โปโลคลับและ เห็นว่ามีการ เวลาเหลือจึงแวะเข้าไปทำให้กำลังใจผู้ กำกับสน.ลุมพินีเพราะเป็นพื้นที่ใหญ่ที่ดูแลทั้ง สถานทูตและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีโรงแรมใหญ่ๆหลายที่รวมถึงชุมชนแออัดด้วย โดยได้สอบถามว่ามีความต้องการรวมถึง ได้กำชับในเรื่องนี้ หนี้นอกระบบให้มีการจัดตลาด หนี้นอกระบบภายใน2 สัปดาห์ ตนในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็จะให้ ธนาคารของรัฐเข้าไปช่วยด้วยซึ่งในพื้นที่ กรุงเทพมหานครไม่ค่อยดำเนินการก่อน ย้ำว่าเรื่องหนี้ ในกทม.นั้นมีความสำคัญและได้กำชับให้นาย ตำรวจชั้นผู้ใหญ่และผู้ กำกับลงพื้นที่บ่อนขึ้นไม่ใช่ลงไปแค่พื้นที่ท่องเที่ยวหรือโรงแรมเท่านั้นแต่ให้ลงไปในพื้นที่ชุมชนแออัดด้วย เพื่อดูประชาชนให้ดีมากขึ้น เศรษฐากล่าวอีกว่า ตนได้ไปดูแล เวทหลังสน.ด้วยแต่เนื่องจากงบประมาณไม่พอแต่จะอยู่ใน แผน จะทยอยจัดทำเพื่อดูแลความเป็นอยู่ของ พี่น้องตำรวจรวมถึงเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธเพชรรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระหว่างประชุม สภาไปแล้วด้วย เศรษฐากล่าวถึงเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าเป็นไปตามที่เคยบอกก่อนหน้านี้ ว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ต แต่ไม่แน่ใจว่าจะกำหนดวันว่าเป็นวันที่เท่า ไหร่ ซึ่งจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนด วันก็ คาดว่าจะภายใน 1-2 สัปดาห์ ตามที่บอกไป ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ